สวัสดีครับ พีทนะครับ จากช่อง PSP Mototube เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็มีแก๊ง SDR Sunday Ride นะครับ อยู่ภูเก็ต แก๊งนี้เลยฮะ วันนี้ได้มาลงรายการ Honda Firebase Trophy ครับผม ลงในกรุ๊ป B แต่ว่าเวลาเราทะลุไปกรุ๊ป A ครับผม ได้มีโอกาสไปแข่งกับนักแข่งที่เขาแข่งอยู่ในรายการ OR จริงๆ ก็มีความรู้สึกว่าเราสามารถไปกว่านี้ได้อีกใน Honda Track Day ใน week หน้าอาจจะซ้อมมากขึ้น แล้วก็เผื่อไปในถึงปีหน้า ถ้ามีโอกาสได้ลงรายการนี้อีกก็หวังว่าจะได้ทำผลงานได้ดีมากกว่านี้ครับ ตั้งแต่ผมเปลี่ยนมาใช้สายเบรกไอตัวไอเกเล่เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะควบคุมระยะการเบรกได้มากขึ้น ไม่มีอาการ fade หรือว่าเวลาที่เบรกหนักๆเบรกร้อน อาการ fade ของเบรกหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยเจอ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจในการใช้เบรกมากขึ้น แล้วผมก็ต่อตรงไม่ผ่านกล่อง ABS ด้วย ยิ่งทำให้มีความรู้สึกว่าเบรกเนี่ยควบคุมได้จากนิ้วเลยฮะว่าเราต้องการเบรกระยะไหน มีความมั่นใจมาก ส่วนในเรื่องของกรอง BMC ที่ทำให้อากาศมันไหลเวียนผ่านได้ง่ายขึ้นเนี่ย หลังจากไปจูนแรงม้ามาก็ผลลัพธ์ออกมาก็น่าประทับใจครับ ทะลุไป 213 แรงม้า ส่วนในเรื่องของปลอกมือโดมิโนเนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เวลาที่ดึงโหนรถเข้าโค้งเนี่ยไม่มีอาการสลิป ลื่นปลิ้น มีความรู้สึกว่ามัน grip ที่เราเวลาเราจับอยู่กับรถเนี่ย เวลาเราบิดหรือว่าออกคันเร่งเนี่ย เหนียวหนึบติดมือมากครับ การแข่งในสนามกับการมาขี่ Honda Track Day ผมมองว่า มันคนละเรื่องเลยนะ การขี่ Honda Track Day เราไม่มีความกดดันอะไร เราก็ลงไปแข่งกับตัวเอง เวลากับตัวเองนะฮะ แต่การแข่งขันเนี่ยเราจะต้องมีสมาธิอยู่กับมันมากๆ ผมเคยวางแผนตัวเองไว้ว่าอยากจะลงแข่งในรายการ OR ใน SB3 แต่ว่าก็จะมาซ้อมกับ Honda Track Day ทุกๆ รอบครับ ว่าเวลาเราถึงแรงที่เราสามารถไปแข่งได้หรือยัง เพราะว่าถ้าผมอยากลงแข่งผมก็อยากหวังที่จะได้ขึ้นโพเดียมใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้โอกาสที่เราจะขึ้นโพเดียมมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เราก็เลยอยากมาซ้อม Honda Track Day ให้มากขึ้น ก็อาจจะต้องมีการเซตรถในช่วง Honda Track Day แล้วก็หา pace ที่ดีที่สุดของตัวเองสำหรับปีหน้าในการที่จะลงแข่งครับผม จริงๆแล้วว่าหลายๆคนก็อาจจะเห็นผมใน scene ขี่บนท้องถนนในความเร็วที่มันค่อนข้างมีความอันตราย ซึ่งก็ไม่อยากให้เอาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่า Honda ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองลูกค้าที่ชื่นชอบความเร็วจาก Honda Track Day มาเป็น Honda Trophy นะครับ ก็คุณเอาความสามารถของคุณที่อยู่บนท้องถนนน่ะเอามาใช้บนสนาม เพื่อความปลอดภัย มี run off area มีระยะเบรก มีความ safety ทุกอย่าง เชิญชวนเพื่อนๆที่ขี่บนถนนมาขี่ในสนามกันดีกว่านะครับ ก็ search เลยครับ PSP Mototube นะครับ ทั้งในช่อง Facebook YouTube Instagram ติดตามกันได้ครับผม TikTok ด้วย ขอบคุณมากครับ